สวัสดีค่ะ ชื่อกชพรชัยยงเลขที่ สี่สิบเอ็ด ค่ะ ก็จะมาทำโจทย์ข้อ ห้า ชุดที่ หนึ่ง ค่ะ
<coughs> เครื่องบินลำหนึ่งบินอ้อมกลุ่มเมฆฝนเป็นโค้ง เอ บี นี่ก็คือโค้ง เอ บี ซึ่งเป็นโค้งวงกลมที่มีรัศมี ห้า กิโลเมตร นี่คือ ห้า กิโลเมตร ดังรูปโดยใช้เวลาในการเคลื่อนที่ หนึ่งจุดห้า นาที ก็คือ เอ่อ A ไป B หรือว่า B ไป A ใช้เวลา หนึ่งจุดห้า นาที แล้วโจทย์ก็ถามว่าความเร็วเฉลี่ยระหว่างตำแหน่ง A กับ B มีค่าเท่าใด ความเร็วเฉลี่ย สูตรก็คือ V ใส่หมวก แล้วก็ เอ วี แล้วก็เท่ากับ A ใส่หมวกก็ส่วนด้วย แล้วก็อ๋อคือโจทย์ก็กำหนดมาแล้วว่าระยะทางคือหน่วยกิโลเมตร ใช่ ใช่ เป็นหน่วยชั่วโมง ก็จะเป็นหน่วยก็จะเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ส่วนการกระจัดก็เป็นหน่วยก็จะเป็นกิโลเมตร แล้วก็เวลาชั่วโมงก็จะเป็นชั่วโมง แรกก็จะมาหาการกระจัดทั้งหมดก่อนค่ะ ก็จะหาจากรูปสามเหลี่ยมอันนี้เลยนะคะ เขาก็กำหนดมาให้แล้วค่ะว่าอันนี้คือสามเหลี่ยมมุมฉาก อันนี้ก็จะเป็นมุมฉากเหมือนกันเพราะมันอยู่ในเส้นตรงเดียวกันค่ะ ก็จะได้เป็นรูปนี้เลย คือตรงนี้ก็คือห้า ตรงนี้ก็คือสี่ เสร็จแล้วเราก็ต้องมาหาตรงนี้ค่ะ ก็คือ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ z แล้วก็มาแทนค่ะ แทนค่า พอแทนค่าเสร็จเราก็จะได้ x เท่ากับสามนะคะ นี่ นี่ก็คือได้สามกิโลเมตร ก็จะได้นะคะว่า อ่า S หรือการกระจัด อ กับหกกิโลเมตร ต่อไปก็มาหาเวลานะคะ เขาก็กำหนดมาให้แล้วว่า หนึ่งจุดห้า นาที แต่เราก็ต้องเป็นแปลงเป็นชั่วโมง หาเวลานะคะ ก็คือเราต้องส่วนด้วย หกสิบ เพราะว่า หนึ่งชั่วโมงมี หกสิบ นาทีค่ะ หารกันเสร็จนะคะ ก็ได้ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า ชั่วโมงค่ะ ได้ชั่วโมงแล้วนะคะ ต่อมาก็มาแทนในสูตรที่เราเขียนไว้ตอนแรกค่ะ นี่คืออันนี้ คือการกระจัดทั้งหมดส่วนด้วยเวลาอันนี้ที่เราหามาตรงนี้ค่ะ แล้วก็หารกันปึ้งๆเสร็จก็จะได้ สองสี่ศูนย์ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายวรจิรัตน์ ธีรเวชกุล ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับสามเลขที่สิบเจ็ด วันนี้จะมาแสดงวิธีทำการแก้โจทย์ปัญหา ข้อข้อที่ห้าชุดที่สองครับ ชายมวล M น้ำหนัก เอ็ม จี คนหนึ่ง ปีนเชือกขึ้นไปในแนวดิ่งด้วยความเร่งขนาดเท่ากับ A เขาถามว่าแรงตึงในเส้นเชือกมีขนาดเท่าใด เราก็จะวาดภาพคร่าวๆได้ดังนี้เลย โจทย์กำหนดมาว่ามวลมวลเท่ากับ M น้ำหนักเท่ากับ เอ็ม จี และปีนเชือกขึ้นไปในแนวดิ่ง ก็คือในแนวแกน y ด้วยความเร่งขนาดเท่ากับ A ก็คือ A มีทิศทางการเคลื่อนที่ก็คือขึ้นไปครับ ข้อนี้เกี่ยวกับความเร่ง เราจึงใช้กฎข้อที่สองของนิวตันก็คือ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ครับ ซิกมา F คือผลรวมของแรง M คือมวล และ A คือความเร่งครับ ต่อไปเราจะมาดูว่าชายคนนี้ถูกแรงกระทำอยู่กี่แรงเป็นแรงอะไรบ้าง ชายคนนี้ถูกแรงกระทำอยู่สองแรงก็คือแรงตึงเชือก T แล้วก็น้ำหนักครับ ซึ่งน้ำหนักจะมีทิศทางลงเพราะว่าเอ่อถูกแรงโน้มถ่วงของโลกดึงรั้งเอาไว้จึงมีทิศทางลงครับ ส่วนแรง T แรง T จะมีทิศทางชี้ออกจากตัววัตถุ ตัววัตถุก็คือคน ก็คือชายคนนี้แหละครับ จะมีทิศทางชี้ออกจากตัววัตถุ ซึ่งตัววัตถุมีทิศทางลงอยู่ ชี้ออกจากตัววัตถุก็จึงมีทิศทางขึ้นไปครับ ต่อไปซิกมา F ซิกมา F เราต้องเอาแรงที่มีขนาดมากกว่า ลบด้วยแรงที่มีขนาดน้อยกว่า ก็คือลองแรงสองนี้เนี่ยลบกัน แต่เรายังไม่รู้ว่าแรงไหนมีขนาดมากกว่า ซึ่งเราจะดูได้จากทิศทางครับ แรงตึงเชือก T มีทิศทางตรงกับทิศทางการเคลื่อนที่ A เพราะฉะนั้นแรงตึงเชือก T จึงมีขนาดมากกว่าครับ ส่วนแรงอันนี้หรือว่าน้ำหนัก มีทิศทางตรงกันข้ามกับทิศทางการเคลื่อนที่ A จึงมีขนาดน้อยกว่าครับ เราจึงเอา T เป็นตัวตั้ง ลบด้วยน้ำหนักก็คือ เอ็ม จี เท่ากับ เอ็ม เอ แล้วก็ย้ายข้างไปเลยครับ แก้สมการ เอา เอ็ม จี ไปบวกเลย เอ็ม เอ บวก เอ็ม จี ฝั่งนี้มี M เท่ากันเราจึงดึงตัวร่วมเลย x จะได้เป็น m คูณ a บวก บวก g ครับ ก็จะตรงกับข้อ ข้อสอง ข้อ B เลย ขอบคุณครับ